สวัสดีครับ วันนี้ครับมี Majesty นะครับตัว 2024 เลย มาดูกันว่าติดฟิล์มกรองแสงแบบไหนดีเลือกเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ ส่วนคันนี้เลือกเป็นเบาฟุ้งนะครับ Antarctica Double Ceramic นะครับ 2X นะครับรับประกันถึง 7 ปีนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ นี่จะมีความเข้มตามนี้เลยนะครับ คันนี้จะติดเป็นรอบคันนะครับ เป็น A8BK ก็คือความเข้มประมาณ 60%นะครับ คือตัวนี้นะ จะมีดูค่า visible light transmittance นะครับ อัตราแสงส่องผ่านนะครับ ง่ายๆเลย VLT แสงส่องผ่านภายในรถ 18%นะครับ ส่วน UV 99%นะครับ IR ครับ IR rejection สะท้อนรังสีความร้อน 95%เลยนะครับอ่ะเราวิธีการติดตั้งของเรามาตรฐานนะครับ ก็จะมีผ้าคลุมรถแบบนี้ด้านหน้านะครับ เพื่อแบบเวลาการเวลาเดินผ่านเวลาช่างขึ้นไปติดหรือวัดแบบฟิล์มนะครับ นี่แล้วก็ด้านข้างเราก็จะคลุมผ้าแบบนี้เลยนะครับ ด้านในด้วยเป็นมาตรฐานของเบาฟุ้งนะ จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วส่วนหุ้มคุมพวงมาลัยคุมเบาะนะครับ แบบนี้ด้วยเพื่อป้องกันนะครับรถลูกค้านะครับไม่เป็นรอยนะติดเสร็จแล้วนะบานนี้เป็น 60% A18BK นี่ด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูเห็นไหมไม่มืดนะ ผมว่าสว่างนะโอเคเลยเนี่ย เดี๋ยวไปลองดูตรงแดด ตอนนี้ก็จะเพิ่งติดเสร็จนะครับแล้วก็นี่ด้วยนี่บานนี้เป็น 60%นี่เป็น 80% นะครับจะเข้มกว่านะครับ เดี๋ยวรอดูว่าติดตั้งเสร็จหมดแล้วทั้งคันนะดูรวมๆแล้วภาพรวมเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ Majesty 2024 ฟิล์มกรองแสงเบาฟุ้งแอตเลติก้านะครับมาพามาชมกันว่าเฮ้ยความเข้มแล้วความสว่างนะครับประมาณไหน ด้านข้างนะครับเราเป็น A18BK อ่ะจะดูแบบมืดๆเป็น privacy หน่อยนะ มองข้างในจะไม่ค่อยเห็น แต่เปิดออกมาสว่างอยู่นะ เวลาเรามองจากด้านในนะครับยังคมอยู่ นี่ดูสีจะไม่ค่อยต่างกับไม่ได้ติดมากนะครับแบบนี้นะครับอ่ะด้านหลังก็เป็น A18BK เหมือนกัน แต่ว่าบานหลังสุดเราติดเป็น 80% ก็คือ A10BK เห็นไหมจะดูเข้ม เพื่อให้ต้องการความเป็น privacy เนาะด้านหลังนะครับกลางคืน นี่แบบนี้อ่ะลองปิดดูครับ จะมืดๆแบบนี้เลยแทบมองไม่เห็นด้านในนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็เราจะเปลี่ยนเป็น A18BK เพื่อเวลาดูกระจกหลังนะครับ ก็ยังดูง่ายอยู่นะครับเพราะมุมอับเยอะนะครับคันนี้อ่ะติดตั้งแบบนี้เลย รอบคันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ยังต้องการติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะครับเฮ้ยอยากดูว่าติดแบบไหนดีความเข้มเท่าไหร่ดีลองลอกคันนี้ได้เลยนะครับ A18BK ขับง่ายๆกลางคืนนี่ชิวๆเลยครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปครับ